จักตัวโอ้ยโอ้ย ตกจักตัวโอ้โหพี่น้อง ตัวครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศเช้านี้ครับผมเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปลากระหาวดีดีพี่น้อง พุ่นนะ ปลาหาวหลายครับผม ปลาขึ้นดีอยู่แต่บ่ฮู้ว่าสิเข้าให้เฮาบ่เด้อครับผม ครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้านะครับผมเช้านี้ก็ อากาศดีพี่น้อง <laughs> ฝนตกครับผมเมื่อคืนก็ตกบ่แห้งบ่ได้ครับก็ตกลิ้นๆจักคราวหนึ่งครับผมเนาะช่วงประมาณ สามทุ่มแล้วก็ น่าจะตีหนึ่งตีสองครับเมื่อคืนน้อยหนึ่งฟ้าฟ้าแห้งครับผมแต่ว่าฝนบ่ปานไหนพี่น้องแล้วก็ตกยามเว้นมาแห้งเติบอยู่ผมพี่น้องแต่ว่าถึงบ่โดนครับผมน้ำก็บ่ค่อยขึ้นปานใดครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งว่าเช้านี้เฮาสิหมานปลาบ่ว่าฝนตกแบบเนี้ยน้ำมัน น้ำบ่ทันได้ลงหลายพี่น้องบ่ฮู้ว่าปลาเขาสิสิตื่นน้ำพอที่สิหาหม่องจับคู่บ่เด้อครับเดี๋ยวสิพาผู้รู้ไปยามกันว่าเช้านี้เฮาสิหมานบ่เดี๋ยวติดตามผลงานกันเลยครับผมว่าสิมีปลาขาวบ่คันฝนตกมาจังซี่พี่น้อง ปลามันยังสิบ่ค่อยเข้าครับผมเนาะคันเพราะว่าฝนมันบ่แห้งครับผมพี่น้อง ถ้าฝนแห้งน่ะมันสิเข้าเลยครับผม นี่ฝนบ่แห้งคันฝนค่อยๆจังซี่มันสิเว้นไปอยู่จักสองมื้อสามมื้อจังสิเข้า ปลาจังสิเริ่มเข้าดีครับผมแต่คันฝนจังซี่มันสิบ่ค่อยเข้าปานใดเดี๋ยวเบื้องหลังนี้ครับผม มีปลาเข้าบ่ <coughs> มีห้อยกระทุงกระทึงบ่ โอ้บ่มีครับผมพี่น้องแห่งเขาเลาะ แสดงว่าหลังเนี่ย บ่เข้าครับผม ทางไว้ก่อน ปิดไว้นี่ละ <coughs> ต้องรอฝนแห้งๆพี่น้องฝนมาแห้งบ่เข้าครับผม คันฝนลักษณะนี้ต้องรอจักสองมื้อ เบื้องหลังนี่สองมื้อสามมื้อปลามันเริ่มปรับสภาพน้ำ หลังนี้มีอะไรไหม มาเปิดมันก่อนนะพี่น้อง มีอย่างกระตึกกระตักบ่ หลังนี้ก็ มีอย่างบ่วะ บ่น่าจะมีอย่างนะครับเพราะว่าบ่เปียก แม่นบ่ น่าจะบ่มีอย่างครับผม อ่ะทางไว้ก่อน ปลาบ่แล่นบ่วะอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบื้องหลังทางหน้าครับพูดผุนครับผม ฝนตกก็สิตกแห้งมื้อนี้แหละเด้อพี่น้องคันฝนตกก็ได้ เพราะว่ามันห้องในทะเลปู้ฝนกำลังขึ้นมาครับผมคันฝนตกนะอ่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮาเบื้องหลังนี้ครับผมปลาเฮาก็บ่ทันได้จักโตครับผม หลังนี้ผมนี่เฮานี่ บ่แม่นนอนสิบ่เข้าผมมันก็สิเข้าคือกันแล้วแต่ว่าก็สิเข้าบ่หลายพี่น้องฝนบ่แห้งเนาะถ้ามันฝนใหญ่มาเนี่ยว้ายเอาดีแล้วผม เดี๋ยวเบื้องหลังนี่พี่น้อง มันยังเข้าบ่ หลังหน้ามันเคยเข้าดีครับผม แต่ว่าเอ้า เราเขาเป็นแปลกๆพี่น้อง เหมือนนี้ห้อยตำเปิดๆออกครับผม อืม เปรียวๆนี่ครับผม เหมือนลักษณะ มีเปียกๆพร้อมพี่น้อง หลังขั้นใหม่เนี่ยมันเปียกๆแสดงว่ามีปลาเขานี่หลังนี้พี่น้อง ผมว่านะ ว่าบ่พลาดเลยพี่น้องปลาเขาแท้หลังนี้เดี๋ยว จะได้กับเขาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามายกไม้น้ำกันครับผม อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบื้องหลังแรกครับผมเดี๋ยวเขาเอาไม้ออกก่อน ปลาเขาละลังนี่ครับผมเบื้อง หูเลยครับผมมันตำแปลกๆออก ฝนมันตกบ่แห้งพี่น้องปลาขาเขาบ่ทันดีเด้อคันฝนตกค่อยๆนี่มันสิอยู่ประมาณนะ สองมือพอแล้วครับผมมันจะสิเข้าปกติเนาะ เป็นจังไดวันนี้ครับผมแต่ว่า ถ้าฝนแห้งนี่เข้าเข้าอยู่แล้วแล้วแล้วครับผมเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้มันตัวน้อยคือตัวใหญ่ มันปลายังเข้า กะวันปลาเข้าแล้วผมพี่น้องนี่เปียกหมดเลยนี่ น้ำมันนี่เห็นบ่นี่ผม หน้ามือเส้นนี้ปลาเขาครับผมมาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆกันครับผมผมมาผมเห็นเงามันแหละบ่ฮู้ว่าตัวใหญ่ตัวน้อยปานใดพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งใกล้ๆกันปลาตัวนี้สิตัวใหญ่บ่พี่น้อง มันสิแม่นจักตัวโอ้ยอุ้ย ตกใจเลย เนี่ย ที่ว่ามันปลาเขานี่เห็นบ่นี่มันดิ้นตำเปียกๆผมบ่ฮู้ว่าจักตัวพี่น้อง โอ้ น้ำกระเด็นใส่บ่าวเบลเลยวะ สองตัวครับผมมันตัวเดียวพี่น้อง เอาปลาสองตัว อืมมาเข่าคู่ตัวนี้ มาแล้วครับผมตัวไหนครับตัวใหญ่นั่น มาแล้วพี่น้อง เข้าคู่ครับผม อืม เข้าคู่เนาะ อืม อืมน้ำดินสนามว่ามันตัวเดียว ไปแค่สองตัวพี่น้องเข่ามือขึ้นครับผม อืม โอเคพี่น้อง หลังแรกเขาสองตัวถือว่าคุณภาพเลยพี่น้อง ลักษณะนี้ปลาขลุ่มเขาคู่ครับผมโอเคพี่น้องเดี๋ยวใส่ถุงน้ำกันครับผม โอเคพี่น้องเช้านี้ของเขา เป็นไหนสองตัวเป็นแล้ว คู่หนึ่งครับผม ตัวผู้ครับ ตัวแม่เหรอผม ดินเป็นทองแดงเลย ใส่ได้ครับผม ตัวใหญ่พี่น้อง ตัวนี้กับตัวคู่มันอยู่ประมาณโลนี่แหละ โลสอง น่าจะว่ารุดนี่ ออกมา ตัวใหญ่ครับผม ยัง ดีพอดอก ตัวแรกครับผมพี่น้อง เนี่ยมันก็ไกลๆแล้วผม ตัว รุ่นนี้ก็อยู่ประมาณ โลสองได้ ตัวอ้วนพี่น้อง นี่ครับผม มาแล้วหลังแรกครับใส่ถุงก่อน ไป ต้นตัวเมียป่ะ ต้นตัวผู้ป่ะ ไม่กลัวป่ะ ตัวแม่ทั้งสองตัว อ่ะพี่น้องคู่เขา ตัวนี้อยู่ประมาณ เจ็ดขีดได้ครับผมบหลุดนี่ ตัวอ้วน ครับผม มาแล้วผมมันหมานพี่น้องหลังแรกสองตัวเดี๋ยวติดตามหลังต่อไปครับผมว่าเขาจะได้ตื่มกันอีกบ่ สองตัว นะพี่น้องรุ่นกันต่อครับผม อันนี้คือซีเมน ไล่แดงบ่ครับผมนี่ ฝนตกเมียนบ่นี่ เห็นลายเลยเนี่ยว่ามันไล่แดงยิบยิบยิบอยู่พี่น้อง ที่จะเป็นไล่แดงครับผมขึ้นลายผู้ใดมีปลากัดมาสอดหน่อยด้วยพี่น้อง ไล่แดงขึ้นลายครับผม โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเบื้องหลังนี่ครับผม มีปลาของเขาบ่ ฝนตกแบบนี้โอ้รอบเหาะเขาคือบ่แตกเนาะนี่ปลาบ่เขาแต่ว่าไล่แดงเพียบเลยพี่น้อง นี่ตามลูกไล่เลยนี่ เต็มเลย นี่ยังเขาบ่ เหาะเขาบ่แตกนะครับผมแสดงว่าปลาบ่เขานี่พี่น้อง บ่มีหยังครับผม ยังคือเก่าอยู่ ฝนบ่แห้งว่ะหันฝนแห้งมันสิเขา โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราเบื้องหลังต่อไปครับผม ครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราเบื้องหลังนี่กันครับผมหลังเหาะเฮานี่แหละ ฝนตกมาลิ้นๆสีสีเขาบ่ มันต้องฝนแห้งนะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้อง นี่ยังเขาบ่ล่ะ ไม้ออกก่อน บ่เขาข่อยในบ่ มีปลายังเขาบ่พี่น้อง หามีปลาเขาครับผม นี่บ่ลุ้นน้ำกันพี่น้อง มิสซีรี อืมแต่ว่ามีห้อยต่ำอยู่เลยพี่น้อง ผมว่ามีปลาเขาอยู่นะ นี่ไหม เลือดพร้อมพี่น้องดุ้งๆขึ้นนี่นี่นี่ เนี่ยห้อยมันต่ำ บ้านปลาเขาเลยโอ้แมนอีพี่น้องนี่นี่นี่เห็นแผงหลังมันแล้วครับผม เข่าแล้วพี่น้องหลังนี่หลังเงาะเขามันตรงบ่พลาดนี่นี่ห้อยมันต่ำจนเลือดติดพี่น้องดุ้งๆขึ้นเลยผม เนี่ยเห็นเงาเงาอยู่หัวนี่พึ่งหลังแต่ผมอยู่นี่ เอาเดี๋ยวยกน้ำกันครับผม จักตัวโอ้โหพี่น้อง ตัวหนึ่งครับผม ตัวใหญ่พี่น้องโอ้โห มาแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห มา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 ตัวที่สามของพี่น้อง โอ้ โอ้ อ้วนตุ๊บพี่น้อง สมางผีก็คุณพ่อ ฮะ ขาวจุนพูนอ้วนตึบครับผม มาแล้วตัวที่สามเขาวายอยู่พี่ หนาเงาะบาดเบิดพี่น้องวายเห็นเลือดต่ำมันโดดต่ำออกพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวใส่ถุงน้ำกันครับผมตัวที่สามของเขาเนาะ มาแล้วพี่น้อง แต้มที่สามเขาครับผม ว่ามันจะสีบ่เขา ว่าอยู่ขัน ผมเนี่ยมาพลาดกับผมว่าแต่ฝนตกมานี่ เขาดีหรอกเพราะมัน มันได้ครับผมเนาะไอ้ หมองมันสิเข้ามาหาคูหากินพี่น้องแต่ว่ามื่นไม้แล้วผมทางฝนฝน คิดว่าน่าจะตกแห้งอยู่นี่ผมตกแห้งก็สิมาได้ขยับรอบอีกเด้อพี่น้องน้ำอาจสิท่วมครับเพราะว่าหม่อง ไอ้หลังๆมันก็อยู่เลิกเขาก็ต้องขยับขึ้นมาขันน้ำขึ้นหลายครับผม ปลาคอเขาสิว่ามักไอ้ น้ำเลิกเด้อพี่น้องเวลาเขาเขาคูเขาหาน้ำตื้นๆครับผมขันฝนตกเขาต้องขยับขึ้นครับผม นี่พี่น้องตัวนี้โอ้สิบ่โลโลหายครับผม สีขาวๆนะผมนะพี่น้องเดี๋ยวสิไปสั่งเบิ่งน้ำกันอยู่ดอก โลหายอยู่ตัวนี้ ตัวใหญ่ครับผมปลาคอแถวนี้ผมพี่น้อง ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับผมบอกใหญ่ๆเลยล่ะ นี่พี่น้อง มันอยู่ติดกับแม่น้ำพร้อมครับผมปลาเลยตัวใหญ่ ทั้งมันอุดมสมบูรณ์พร้อมครับผมเนาะเนื้อกินบืดปลาคอเลยใหญ่เลยครับผมพี่น้องลูกปลาหลาย โดยเฉพาะลูกปลานิ่นพี่น้อง มาแล้วครับผม สามแต้มพี่น้อง รอบห้องกันเลยอีกสองสามลังไว้ท่าผุนละก็สิเบิ้ลแล้วว่าจะได้ตื้มกันบ่เดี๋ยวจะไปรุ่นไปยันกันนะครับผมเนาะหมานมาแล้วพี่น้อง ฝนค่อยๆอย่างนี้นี่ รอฝนไงครับผม ติดตามกันครับ นะพี่น้องมาลุ้นกันต่อครับผมรอบเฮาหลังนี้ มีหยังเข่าบ่จังบ่มีห้อยอิหยัง ดันดันปันใด รอบเฮาใกล้เบิดแล้วพี่น้องเนี่ยก็หลังสีสุดท้ายแล้วครับผมเนาะ เดี๋ยวเบิ่งกันมีปลาหยังเข่าบ่ เอ้ยจังบ่บ่เข่าดอกนี่บ่มีห้อยต่ำห้อยหยังผมพี่น้องนั่น ไม่มีอะไรครับผม น้ำยังหน่อยอยู่ มันตรงมาแล้วผมนี่ฝนตกหลังบ่พลาดพี่น้อง โปะไว้ให้ดีเพียง โอเค ปลากับบ่เขาครับผมหลังนี้ เดี๋ยวมันพังไหม พี่น้องเดี๋ยวพุ่นละ ไปเบิ่งพูดพุ่น อีกสองหลังสุดท้ายพี่น้องว่าจะได้ตื่มกันบ่ มาพี่น้องเราก็เดินทางมาจนถึงหลังสุดท้ายแล้วครับผม คือสีเงียบแท้ <laughs> คือสีบ่เข้าแล้วครับผมนี่ เงียบนี่อิ่มซิมอยู่พี่น้อง มีห้อยดงห้อยดันอย่างเลย เห็นปะ มีซีรีส์มีอย่างครับผม หลังสุดท้ายของเรา บ่เข้าพี่น้องเขาคือจะได้สามตัวเท่านั้นนะครับผม บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง มืดมาแล้วผลฝนใหญ่พี่น้อง เตรียมแล้วมื้อนี้มันสิได้บ่ได้จับอึ่งซะบ่โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปสรุปผลงานปลาที่บ้านครับผมมืดมาแล้วผมพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปเราสิมาสั่งปลากันครับว่า สามตัวนี้เขาสิหนักจักกิโลเช้านี้ ปลาสามตัว ตัวใหญ่ๆสองตัว ตัวเท้าตัวหนึ่ง สามตัวหนักจักกิโลครับมันไปทั้งใด สามตัวสามตัว สามตัวโตๆเดี๋ยวไปมัดรอบ เนี่ยผม สามตัว ใหญ่ๆซ้ำกันนะสองตัวนี้ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเรามาสั่งตัวแรกกันครับผม ตัวใหญ่ก็มูลเนี่ยว่าชนะแจ็คโล ที่ผมตีไปครับมันโลหาป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงผม อืมพี่น้อง โลหาอีกครับผมโลหาเกือบโลหกหมดแล้วครับ ตัวแรกของเขาได้นี่ ตัวใหญ่ครับผมเนาะโลห้า ตัวแรกโลหะ ตัวนี้นะ ตัวที่สองผมตีประมาณโลสองตัวนี้แม่นบ่โอ้ยตะเลิดอยู่ โลสี่ครับผม ตัวนี้โลสี่ ตัวที่สอง โลสี่ ใหญ่ใหญ่ เข่าคู่หลังเอาเบิ้งคู่มัน คู่มันหนักจากโลพี่น้อง คู่เขา <laughs> เจ็ดขีดอยู่เห็นบ่พี่น้องคู่เจ็ดขีดกับแปดพุ่นละตัวนี้คือกันคู่มันน่ะ เบิ้งหน่อยๆแต่หนักเลยครับตามอ้วน หนักไขมันมัน อ่ะ มาเบิ่งผลงานเช้านี้ของโอ้ ไก่เลยครับผม สามตัว ใหญ่ๆครับผม อืม ตัวใหญ่ตัวแรกโลหะโลซีเจ็ดขีดครับผม หมานคือเก่าพี่น้องสามตัวเดี๋ยวรอแต่ฝนใหญ่มากครับผมเดี๋ยวพาไปจวดครับคนนี้พี่น้องครับผมสำหรับวันนี้บริษัทครับครับผมสวัสดีครับ